สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันนะครับวันนี้เรามาพบกันนะครับในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมีตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับมาฝากกันหนึ่งคู่หน้าคลิปเหมือนเดิมนะครับโดยของผมครับวันนี้ไปที่ ลาลิกาสเปนครับในเวลาตีสามเซบีย่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของมายอร์กาครับโดยเซบีย่าอยู่ที่ สิบสาม ของตารางคะแนนครับมีอยู่ สามสิบเอ็ด แต้มจาก ยี่สิบสี่ เกมในบ้าน สิบสอง แมตช์เนี่ยมีชนะได้ ห้า ครั้งเสมอ สาม แล้วก็แพ้ สี่ ครับนัดล่าสุดที่ลงสนามไปของเซบีย่าครับเป็นการบุกไปเอาชนะเรอัลบายาโดลิดได้นะครับ สี่ต่อศูนย์ เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการกลับมาชนะได้ในรอบ สี่ นัดหลังสุดนะครับส่วนทางฝั่งของมายอร์กาเนี่ยอยู่ที่ เก้า นะครับของตารางคะแนนโดยมีอยู่ สามสิบสี่ คะแนนนะครับเกมเยือน สิบเอ็ด เกมชนะ ห้า แพ้ หก นะครับก็ไม่ชนะก็แพ้เลยนะครับนัดล่าสุดนะครับที่เล่นใน ลาลิก้าเปิดบ้านชนะลาพามัสมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยแพ้มา สี่ เกมรวดเลยนะครับก็คือตั้งแต่ขึ้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมายอร์กาฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ วันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านเซบีย่าครับจะได้ตัว เราบาลเด้และก็ซาอูนิเกสพ้นแบนกลับมาช่วยทีมได้นะครับโดยตัวหลักก็ยังเป็นโดดี้ลูเกบากิโอนะครับมีคริสเตียนวากาสนะครับในส่วนของแนวรุกนะส่วนทางฝั่งของมายอร์กาครับก็จะนำมาโดยเวดัตมูริกี้นะครับศูนย์หน้าตัวหลักที่พร้อมจะช่วยทีมลุ้นประตูนะครับก็เกมในวันนี้เนี่ยเซบีย่าต้องชนะเท่านั้นนะในการเจอกับมายอร์กาในถิ่นของตัวเองนะครับคือมายอร์กาช่วงหลังๆในเกมเยือนดูแผ่วลงไปค่อนข้างเยอะครับแพ้ติดๆกันเลยนะครับก็ภาพรวมดูแล้วเซบีย่ายังน่าจะเป็นฝ่ายเบียดชนะได้นะครับจากสถิติ head to head ที่ดีกว่าด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้ให้เชียร์ไปที่เซบีย่าครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่นะครับตัวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึก เดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับไปที่คู่ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับพบกับ ลีดยูไนเต็ดนะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับชนะมาสี่นัดติดต่อกันเกมล่าสุดของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเป็นเกมที่บุกชนะลูตันทาวน์ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับขณะที่ทางด้านลีดยูไนเต็ดเนี่ยห้านัดหลังสุดก็ชนะสี่และก็แพ้หนึ่งนะครับโดยเกมล่าสุดของลีดยูไนเต็ดนะครับเป็นเกมที่เล่นในถิ่น เฉือนชนะซันเดอร์แลนด์สองประตูต่อหนึ่งนะครับทั้งคู่อยู่อันดับหนึ่งกับอันดับสองนะครับ โดยกำลังลุ้นเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติของทั้งคู่นะครับ เกมค่อนข้างเบียดออกได้ทั้งสามหน้านะครับแต่ตามโจทย์เนี่ย ลีดต้องบุกมาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอย่างเดียวนะครับเสมอไม่ได้นะครับผมยังดูว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในถิ่นสู้กับลีดได้นะครับและนัดนี้ไม่น่าแพ้ครับคู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆมอนเซนทุกท่านนะครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้ไปที่ศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ เกมคู่ระหว่างโรม่าครับ เปิดบ้านพบกับมอนซาลงสนามเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งทางเจ้าถิ่นโรม่านะครับ มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนนจาก ยี่สิบห้า นัด ขณะที่มอนซานะครับ เป็นทีมบ๊วยเลยนะครับ มีแค่ สิบสี่ คะแนนจาก ยี่สิบห้า นัดครับ ซึ่งผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับ โรม่า ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ขณะที่มอนซ่านะครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สี่ นะครับ เจอกันเกมแรกบ้านมอนซ่าจบด้วยการเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ซึ่งวันนี้ตามโจทย์ก็ให้ทางโรม่าเจ้าถิ่นต้องบังคับชนะ สอง ประตูสถานเดียวนะครับ ก็ชั่วโมงนี้ดีกว่าเยอะนะครับ โรม่าในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งสุดๆนะครับ เก็บชัยชนะมา สี่ จาก ห้า เกมล่าสุดในฟุตบอลยุโรป ก็เพิ่งจะปราบปอร์โต้มาด้วยนะครับ ส่วนมอนซ่าเกมเยือนแพ้มา ห้า นัดรวดนะครับ ล่าสุดบุกแพ้ลาซิโอถึง หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ครับ เพราะฉะนั้นมาตรฐานสูงกว่านะครับ โอกาสชนะสูงมาก ลุ้น สอง ประตูกินเต็มนะครับ คู่นี้ก็เลือกไปที่เจ้าถิ่นโรม่าครับ
สวัสดีครับ เจอกันในวันนี้สัปดาห์ใหม่นะครับ ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นลีกรองฮอลแลนด์ครับ จอง พี เอส วี เจอกับดอร์เรชนะฮะ จอง พี เอส วี อันดับ สิบแปด หรือว่าที่ สาม จากท้ายครับ ยี่สิบห้า นัด ยี่สิบเอ็ด แต้ม ส่วนดอร์เรชนี่อยู่หัวตารางอันดับ สี่ ครับ ยี่สิบหก นัด สี่สิบเจ็ด คะแนน ต่างกันเยอะมากๆ เงื่อนไขก่อนแมตช์เป็นดอร์เรชที่ดูดีกว่าแน่นอน บังคับจะต้องบุกไปชนะเท่านั้นนะครับ เบื้องต้นนะฮะ อาจจะมีโอกาสขยับไปมาได้มากกว่านี้อีกนิดหน่อยนะครับฟอร์มการเล่นของจอง พี เอส วี ก็คือแพ้มารัวๆ ไม่มีกระเตื้องเลยครับ แย่ยังไงแย่งั้น ห้า นัดหลังสุดนี่คือแพ้รวดนะครับ แต่ละเกมนี่คือโดน สี่ ลูก สี่ ลูกเป็นเรื่องปกติ เอาง่ายๆว่า ห้า นัดหลังสุดเนี่ยโดน สี่ ประตูไปถึง สาม แมตช์นะครับ ส่วนดอร์เรชเนี่ย ห้า เกมหลังชนะ สาม เสมอ สอง ไร้พ่ายครับ ดีกว่าทุกอย่าง เหนือกว่าทุกอย่าง แค่ชนะเฉยๆ ผมว่าไม่มากจนเกินไป มีสิทธิ์ชนะได้มากกว่านั้นด้วย ด้วยเกรดบอลต่างๆ เชื่อว่าวันนี้ดอร์เรชไม่ทำให้ผิดหวัง ขอมอบไปที่ทีมเยือนดอร์เรชว่าจะทำได้ดีนะครับและนี่คือทั้งหมดของพวกเรานะครับ มีความสุขดูแลสุขภาพแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเจอกันเหมือนเช่นเคย สวัสดีครับ